ถ้าเกิดมีคนใส่ชุดทหารเขียวๆมา จะมาเอาปืนมาจี้จะอะไรก็ตามที ผมก็ไม่กลัวครับรัฐประหารปีห้าเจ็ดเป็นนักธุรกิจคนแรกๆซึ่งเขาเชิญเข้าไปในกรมทหารต้องไปรายงานตัวถูกขู่ต่างๆนานาแล้วเขาก็กลั่นแกล้งผมมีคุณแม่อยู่ที่บ้านหนึ่งคน ท่านอายุแปดสิบกว่า
เกิด
ผมเดินทางไปเมืองนอกเขาเอารถแฮมเมอร์ มีทหาร ใส่ยูนิฟอร์มเข้าไป มาขู่เข็นคุณแม่ผมอายุแปดสิบกว่าซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเอาปืนมาจี้พรรคการเมืองขังเราไว้ในวังวนความคิด ที่ไม่ได้เรื่องสมมุตินะครับเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ผมไปบอกรองนายกประยุทธ์พี่พี่พี่ประยุทธ์พี่ประยุทธ์จะรถถังกี่คัน
ครับ
จินตนาการไปไม่ได้อะ
อืม
เรานี่แหละจะเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เราจะยึดโยงพรรคการเมืองที่มีจิตวิญญาณของประชาธิปไตย ผมเรียกอย่างนี้นะครับ เป็นนักธุรกิจ มาสามสิบกว่าปี ก็ต้องพูดตรงไปตรงมาว่า มีชีวิตที่สบายพอสมควร นะครับมีทรัพย์สินเงินทองมีลูกที่ บรรลุนิติภาวะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว ถ้าผมอยากรักชีวิตที่สบาย ผมก็ไม่ก้าวข้ามเส้นจากนักธุรกิจ มาเป็นนักการเมือง
ครับ
ถ้าถ้าก้าวเข้ามาแล้ว ไม่มีคำว่ากลัว เพราะผมเข้ามาอยู่ในสถาบันการการเมืองพรรคเพื่อไทยที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ที่มีนโยบายดีๆที่เรายึดหลักนิติธรรม เวลาเราทำอะไรเราทำตามกฎหมาย เราทำตามนโยบายที่เราแจ้งไว้ไม่มีการนอกเส้น แต่แต่ ถ้าเกิดมี คนใส่ชุดทหารเขียวๆมา
ครับ
จะมาเอาปืนมาจี้จะอะไรก็ตามที ผมก็ไม่กลัวครับไม่ใช่ไม่เคยนะครับ
ครับ
สมัยรัฐประหารปี
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ผมเองผมเป็นนักธุรกิจเป็นนักธุรกิจคนแรกๆซึ่งเขาเชิญเข้าไปในกรมทหาร เชิญเข้าไปนั่งมีทหารถือ เอ็ม สิบหก อยู่ข้างหลัง
ครับ
นะครับต้องไปรายงานตัว ถูกขู่ต่างๆนานา ผมก็เป็นคนไทยผมก็เป็น นักธุรกิจที่ไปหารายได้เข้าประเทศ เวลาจะบินออกนอกประเทศทุกคนนะครับพี่น้องครับต้องไปขออนุญาต แล้วเขาก็กลั่นแกล้ง กว่าจะอนุญาตนี่เครื่องบินจะ take off แล้วถึงจะอนุญาตให้ให้ไป
ครับ
เขาเองเขาทราบตลอดนะครับ ว่าผมอยู่ตรงไหนผมทำอะไรอยู่ ไม่เป็นไรทำกับผมผมไม่ผมไม่ว่า ผมมีคุณแม่อยู่ที่บ้านหนึ่งคน ท่านอายุแปดสิบกว่า
เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับ
ผมเดินทางไปเมืองนอกเขารู้ว่าผมอยู่เมืองนอก เขาเอารถแฮมเมอร์ มีทหารใส่ยูนิฟอร์มเข้าไป ไปจอดอยู่หน้าบ้าน คุณแม่ผมอยู่
พี่ไม่อยู่บ้าน
ผมไม่อยู่บ้านผมอยู่เมืองนอกแล้วเขาทราบเพราะยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วผมต้องรายงานตลอดผมอยู่ตรงไหน
ครับ ใช่ออกไปต่างประเทศตมก็รายงานแล้ว
ออกไปอยู่แล้วต่างมาใช่ใช่ กลุ่มก้อนกลุ่มคนเหล่านี้ มาขู่เข็น คุณแม่ผมอายุแปดสิบกว่าซึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
อืม
ถ้าเกิดจะมาขู่ผมผมไม่ว่าแต่เขารู้อยู่เต็มอกว่าผมไม่อยู่ ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในประเด็นไม่ไม่แน่ใจประเด็นเล็กหรือเปล่าที่ผมตัดสินใจที่จะต้องที่ต้องเดินหน้าเข้าสู่เข้าสู่การเมือง
ที่เพื่อไทยเสนอสามคนถ้ามันมีคำถามว่าทำไมเสนอมาตั้งสามคนนะฮะ
เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ที่ผมคิดว่ามันเข้าใจง่ายนะแต่ว่ามันถูกบิดเบือนโดยโดยโดยหลายๆหลายๆกลุ่มก้อนคนนะนะครับ
ครับ
เสนอคนเดียวนี่อันตรายมากนะ นะครับมีบางพรรควันนี้ก็โดนร้องเรียนไปแล้วเรื่องถือหุ้นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่อยากจะไปคอมเมนต์และถ้าเกิดเป็นจริงขึ้นมามีปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ครับ ยุ่งเหมือนกันนะ
ยุ่งนะ
ครับ
ใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ย คุณณัฐวุฒิก็ปราศัยไปแล้วเราโดนรัฐประหารไปสองหนโดนก่อนโดนกลั่นแกล้งทางกระบวนการยุติธรรม มากมาย
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราเสนอคนเดียวหรือว่าบอกว่าสามคนแล้วใครคือเบอร์หนึ่งเนี่ย มันเป็นการชี้เป้าครั้งสำคัญให้กับคู่แข่ง ในการที่จะ เตะตัดขาเราได้
ครับ
นะครับแต่ยืนยันนะครับแคนดิเดตสามคนไม่เป็นท่านชัยเกษมคุณแพทองธารหรือตัวกับผมเองเนี่ย เรามีความรักเรามีความเข้าใจกัน แล้วก็เราทำงานเป็นทีมไทยแลนด์นะครับ
ครับเพื่อไทยได้ที่หนึ่งอ่ะพี่จะไปจับมือกับ พลังประชารัฐหรือกระทั่งไปถึงจับมือกับรวมไทยสร้างชาติเลยจะไปเอาพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรมาเป็นนายก มีไหมพี่ถามจริงๆ
ผมผมผมเองเนี่ยผมตอบเกินอีกคำถามหนึ่งไปเลยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้ถูกถามมาตั้งแต่วันแรกเลย
นั่นน่ะสิผมจะถามอีกทำไมผมไม่เข้าใจนะฮะ
ที่เข้าสู่เวทีการเมืองแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าผมเองเนี่ยผมเองเนี่ยผมก็เป็นมือใหม่ ในวงการเมือง ผมเองผมก็พยายามให้เกียรติทุกพรรคการเมือง เพราะว่าผมบอกตลอดเวลาว่าในทุกๆเวทีว่าคู่แข่งของผมเนี่ยไม่ใช่พรรคการเมืองคู่แข่งของผมคือความยากจนความไม่เสมอภาคความไม่เท่าเทียม ผมเป็นนักธุรกิจ
ครับ
แต่ผมหัวใจประชาธิปไตยยึดโยงกับพี่น้องประชาชน เอาปืนมาจี้พรรคการเมือง ที่เราอยู่นะครับที่เราให้ความเคารพ ที่พี่น้องประชาชนให้เกียรติเลือกตั้งเข้ามาชนะเลือกตั้งทุกหน
ครับ
เอาปืนเอารถถังเข้ามาจี้ขังเราไว้ในวังวนความคิดที่ไม่ได้เรื่อง เราจะให้ผม สมมุตินะครับ ถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้วให้ผมไปบอกรองนายกประยุทธ์พี่พี่พี่ประยุทธ์พี่ประยุทธ์จะรถถังกี่คัน
ครับ
ผมผมผม จินตนาการไปไม่ได้อะ
อืม
ว่าผมว่าผมจะอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นได้อย่างไร
ครับ
ผมบอกตรงๆว่าผมจินตนาการไปไม่ได้
ผมก็จินตนาการไปไม่ถึงครับ
มัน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  มันขัดมากเลยครับเหตุการณ์ที่เขาเอารถแฮมเมอร์ไปขู่เข็น
ครับ
คุณคุณแม่ผมหลายๆอย่างที่เขาเรียกคนเลือกเรียกคนที่ไม่อยากจะเป็นทหารซึ่งอาจจะอยากเป็นครูอาจจะอยากเป็นแพทย์อาจจะอยากเป็นวิศวกรว่าเป็นคนชังชาติ ปล่อยให้ลูกน้องตัวเด็ดๆมือเด็ดๆเข้ามาแล้วมาพูดแล้วตัวเองนั่งเฉยแสดงว่าตัวเองก็ยอมรับใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าลูกหลานผู้ชายของเราเนี่ยใครก็ตามทีที่ไม่อยากเป็นทหารเป็นคนชังชาติแสดงว่าพลเอกประยุทธ์ยอมรับใช่ไหมครับ
อ่า ให้มันชัดๆกันไป
ให้มันชัดๆกันไปครับผมผมผมไม่เอาแน่นอน
ครับ เพราะฉะนั้น
ผมผมผมเลยต้องชัดเจน แล้วก็บอกข้ามไปด้วยว่า อย่าว่าแต่ไปจับมือหรืออะไรเลยครับผมว่า เรานี่แหละจะเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
เราจะยึดโยงกับพรรคพรรคการเมืองที่มีนโยบาย ที่มีนโยบายที่มีจิตวิญญาณของประชาธิปไตย เราจะเดินไปด้วยกันเราจะต่อสู้ไปด้วยกัน